สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอีกแล้วครับ MJ Farm by ไฟดำ Channel ครับ วันนี้พามา อัปเดตต้นกล้านะครับ กล้าที่ผมหว่านไว้ เอาไปไว้ถ้าดำนะครับก็สิดำสิ้นเดือนเนี่ยครับมิถุนายนนะครับ มื้อนี้วันที่14ผมหว่านไว้ประมาณวันที่30พฤษภาครับ ประมาณ2อาทิตย์ครับ ต้นกล้าประมาณ14วันครับ2สัปดาห์ ประมาณนี้ครับอันนี้กข6ข้าวเหนียวนั่นครับปีนี้ใช้ได้ข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเจ้าบ่ค่อย มีผู้กินนะครับ ทำไว้กินเองนะครับบ่ได้ขายครับ อันนี้กข6สีห้างในยังไงครับ เรียกเอา อันนั้นกข4เอ้ย14ข้าวเหนียวเหมือนกันครับกข14นะครับ เหนียวต้นเตี้ยครับ เขา อ่อนนุ่มดีครับ นะครับ หน้าประมาณ3ไร่ครับ มีอยู่1 2 3 4 5ไร่ให้น้อยๆครับรวมกันแล้วก็ประมาณ3ไร่นะครับ ก็สิประมาณสิ้นเดือนครับสีดำ นะครับ ผมหาอุปกรณ์บ่ทันครับว่าสิเฮ็ดไอ้ต้นกล้าหว่านกล้าที่แบบ ใส่ด่างเขียวปลูกนะครับปลูกแล้วก็เอาต้นข้าวหยอด ลงเทิงไอ้มุ้งเขียวเรานะครับ เวลาไอ้ถอนกล้ามันสิง่ายคือดึงผ้ามุ้งเขียวเลย นะครับ เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดมานะครับก็ ลด ไอ้ย่นเวลาช่วงตอนเราถอนนะครับ เราถอนเนาะก็อันนี้เราสิถอนเนาะถอนส่วนใหญ่แต่ละมัดน่ะ มันสิขี้ตมอีกซี้นะครับ แต่ว่าคันใส่มุ้งเขียวเราดึงถอนปึ๊ดเทื่อเดียวแต่ว่ามันก็สิได้มา นั่งเซาเมื่อยหม้องเดียวถอนออกจากมุ้ง แล้วก็มัด สิบ่ได้มาสิดขี้ตมอีกนะครับ ก็ เฮ็ด เองครับเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปพอได้กินนะครับข้าว บ่ได้จ้างหรือว่าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนาหว่านนะครับผมคันหว่านผม หญ้าหลายแล้วก็ เราบ่สู้ครับใช้ยานะครับ ถามว่า ควบคุมน้ำควบคุมอิหยังก็ บางเทื่อมันก็เผลอเนาะบางเทื่อมันก็เฮ็ด ไอ้บ่แม่นนาลุ่มคือเขาเจ้าครับคันนาลุ่มมันควบคุมน้ำขังน้ำอยู่ตลอดเนี่ยโอเคอยู่ครับของเรามันก็สิมี พอกระเทินนะครับเทิง หญ้าแรงหลายครับคันบ่คุมใช้ยาคุมนี่บ่ได้กินข้าวครับ เพราะปีกายลองหยอดให้นั่นบ่ได้กินครับหญ้าขึ้นเต็มครับ คุมน้ำบ่ได้ครับ ก็เลยนาหว่าน ผมบ่เฮ็ดเลยครับ หว่านแห้งหว่านตม ใช้ต้นกล้าครับ หว่านเฮ็ดนาดำอย่างเดียวครับผม อนุรักษ์รักษาไว้ครับ เฮ็ดนาแบบลงแขกนะครับ เอากล้า หลกกล้า ดำนานะครับ บ่ค่อยมีให้เห็นละ ซุมื้อนี้ก็สิหันไปใช้ที่มันรวดเร็ว คือหว่านนะครับ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับ เฮ็ดนาหว่านนะครับ เป็นสิบๆ ไร่ 20 ไร่นะครับ มีเครื่องตัวหนึ่งนะครับ จ้างรถไถมาไถมาปั่น แล้วก็เจ้าของก็มีเครื่องหยอดเครื่องพ่นนะครับ มือเดียวแล้วครับ <coughs> นา 20 ไร่ 10-20 ไร่ ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ต้นกล้านี่ก็ประมาณ 15 เซนนะครับ 2 อาทิตย์ขึ้นมาละ 10 เซน 15 เซนได้อยู่ครับ กำลังงามนะครับ ปุ๋ยเปยบ่ได้ใส่ครับ ขังน้ำอย่างเดียว มื้อนี้ก็ปล่อยน้ำนะครับ จากโซลาร์เซลล์ครับ น้ำบาดาลซับเมิร์สครับ ปล่อยมาเลยครับ บ่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำครับ ขังน้ำไว้อย่างเดียว โอเคครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้านะครับ กข 6 กข 14 นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อายุประมาณ 2 สัปดาห์ เดี๋ยวฮอดมื้อลกกล้าครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ จากนี้ไปก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ